ก็นี่ไงก็ถ่ายแล้วจบ
เอาหวีไปไว้ไหนอ่ะ
อ่ะลองดูใหม่ดิเห็นปะ รอบนี้เห็นปะลองดูใหม่ดิ
บอกใคร
บอกอิงอ่ะลองดูใหม่ดิลองดูใหม่
ว่า
บอไมคี
เฮ้ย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 
เห็นปะ
โว้
เห็นไหม
โว้
เห็นไหม
โว้
เห็นใช่ไหมฮัลโหล
ดูอยู่
ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่
ได้ยินสิต้องได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่เห็น
เห็น ขึ้นปะ
อะไร
เฮ้ย
ทำไมของพี่ไม่ขึ้นวะ
โอ้
ฮะ ไหนขอดูหน่อยดิ เออมันได้ยินแต่เสียงเห็นปะ <laughs>
ตีบอลมันเลย